รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 McOT HD
ร่วมกับ Guest Star Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Guest Star Art Show
Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับพิธีวางศิลาฤกษ์หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย เชียงราย International Art Museum บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ ซึ่งพิธีนี้จะเป็นไปอย่างเรียบง่าย สวยสง่าในรูปแบบของพิธีร่วมสมัย ประธานในพิธีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายอิทธิพลขุนปลื้ม
สารเมธี ดร.เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติ นางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายโกวิท พกามาศ ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
เชียงรายเนี่ยขออนุญาตตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ท่านอาจารย์ววชิรเมธีนะครับรวมกระทั่งถึงแกนนำศิลปินทุกท่านและก็ศิลปินทุกท่านกว่า
ค่ะ
300 ชีวิตนะครับที่ได้มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อนงานในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะสร้างความยั่งยืนต่อไปนะครับ ก็มีนโยบายที่จะนำมิติทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เรื่องของความสุนทรียะ ที่จะเป็นงานหลักของศิลปะแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน
ค่ะ
สร้างรายได้ สร้างการซื้อขาย สร้างการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ที่2นะครับ
ค่ะ
รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเชียงรายเป็นจังหวัดที่น่ารักแล้วก็ต้อนรับทีมงานของทั้ง
ค่ะ
กระทรวงแล้วก็สสรค่ะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้อยู่บ้านของตัวเอง แล้วอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็
ค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมของเมืองแล้วก็ของจังหวัดที่จะรองรับงานใหญ่ของนานาชาติเบียนนาเล่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วในส่วนนี้ก็คือมีรู้สึกว่าเรามีความพร้อมเต็มที่นี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเราจัดงานได้แบบมีความสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
โดยหอศิลป์แห่งใหม่นี้จะใช้เป็นสถานที่จัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติ ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย 2023 อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งถือเป็นการเปิดใช้งานอาคารหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายเป็นครั้งแรกอีกด้วย สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ Guest Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
คุณผู้ชมคะวันนี้โยจะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดอยุธยา เพื่อไปโรงหล่อเอเชียไฟน์อาร์ตโรงหล่อที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศไทย มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์และประติมากรรมอันเลื่องชื่อของเหล่าศิลปินที่มีชื่อเสียง ไปติดตามโยภายในรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะกับโยกาจุโลบลค่ะ ตอนนี้นะคะโยมานั่งอยู่กับคุณถวัลย์นะคะ กรรมการผู้จัดการนะคะเอเชียไฟอาร์ตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโยครับ
ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับคุณถวัลย์นะคะ ก็ต้องอาจารย์นนทิวัฒน์นะคะ ที่เป็นคนพามา ให้ได้มีโอกาสได้รู้จักของคุณถวัลย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามคุณถวัลย์ก่อนว่าเอ๊ะคุณถวัลย์เนี่ยค่ะ เป็นคนพื้นเพที่ไหนคะ
จริงแล้วดั้งเดิมบ้านอยู่ที่สิงห์บุรีอำเภอบางระจัน
เป็นคนบางระจัน
เป็นคนบางระจัน 100% เลยครับ ก็เรียนหนังสือมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ป.7 จริงๆก็เป็นเด็กบ้านนอกอยู่นั่นแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่นะครับ
อืม
ชอบเรื่องงานศิลปะมาตั้งแต่
ค่ะ
เด็กๆเลยนะครับเลิกเรียนมา
ค่ะ
ปล่อยควายสมัยก่อนใช้ควายไถนา
อืม อืม
พ่อ ถึงจะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยแต่ก็ต้องทำนาด้วยแม่เป็นชาวนา 100% นะครับชาวบ้านบางระจันนั้นผมเองต้องขอบคุณเขาทุกคนผมได้กินข้าวของทุกคนนะครับกินข้าวจากก้นบาตรจากผักครับพื้นเพก็เป็นคน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บางระจัน 100% ครับ
ค่ะ คุณถวัลย์ก็มีความผูกพันกับทั้งเรื่องศิลปะและเรื่องเกี่ยวกับโบราณ ต่างๆ อย่างเตาเผาทั้งหลายมันทำให้สอดคล้องกันมาจนถึงงานในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
เตาเผาเนี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สภาพยังดีมากเราวิ่งได้ตั้งแต่ 7-8 ขวบ
ค่ะ
นะครับ สภาพหม้อไหยังดีอยู่นะครับโยครับนะครับ
อืม
เราก็ไม่รู้คุณค่าของเขาว่าเราเป็นเด็กไม่รู้อะนะครับมันรู้ที่หลังก็เป็นมรดกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับของโบราณคดีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะครับ
ค่ะ แล้วคุณถวัลย์ได้เข้ามาสู่วงการเกี่ยวกับการหล่อนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นบุพเพหรือเปล่าไม่รู้เริ่มแรกของผมเข้ามาทำประมาณอายุ
ค่ะ อือฮึ
30 ปลายๆนะครับ
ค่ะ
เป็นงานที่ท้าทาย
ค่ะ
นะครับเราก็ทุ่มเทให้กับงานหล่ออันนี้อย่างเต็มที่เลยนะและสินค้าเกิดขายดีมาก
ค่ะ นิสัยและอุปนิสัยของบรอนซ์อะไรที่มันถึงได้ทำแล้วยากขนาดนั้นนะคะ
เป็นโลหะพิเศษนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้เขาเป็นรูปอะไร ต้องให้เขาจุดหลอมเหลวอันนั้นนะครับให้เขาเป็นน้ำแล้วก็ทำเบ้าให้เขาวิ่งกรอกเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุของเขานี่ก็ดูเป็นพันๆปี
ค่ะ
เป็นโลหะที่เราใช้นี่เป็นโลหะที่สากลที่สุด
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
และที่บอกว่าสำริดเวลาที่เราไปเจอขุดเจอของโบราณวัตถุต่างๆที่ทำมาจากสำริดเพราะฉะนั้นอะไรที่กำลังจะออกมาด้วยความเป็นบอลมันจะอยู่ไปยั้งยืนยาวนาน
แต่สำริดโบราณเราก็แค่ทองแดง สังกะสีตะกั่ว
ค่ะ
แล้วก็ดีบุกนะครับ4อย่างนะครับที่เราใช้บรอนซ์เนี่ยมันเป็นสากลทุกชิ้นนะครับคุณโยมเลือกเป็นประติมากรรมอะไรลองเอาแม่เหล็กไปจับดู
ค่ะ อืม
นะครับนี่คือบรอนซ์แท้
อ๋อนี่วิธีการ test บรอนซ์ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะให้เอาแม่เหล็กไปดู
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
นะคะถ้าเกิดเป็นบรอนซ์แท้เนี่ยจะไม่ติด
ไม่ติดเลยครับผม
จะไม่ติด
นี่เคล็ดลับ
นี่อยู่เพิ่งจะทราบเลยนะคะเนี่ยตายแล้วเดี๋ยวจะต้องรีบเอาไปแบบ <laughs> แต่ดูนะคะก็เรียกว่านะคะที่บอกว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วนี่รวยเลยก็มาจากลูกของเกษตรกรขึ้นมาแล้วก็ทำมันได้จนถึงทุกวันนี้จนเป็นเอเชียไฟน์อาร์ตมาถึงณปัจจุบันนี้นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะว่าความยิ่งใหญ่ความสำเร็จอยู่ตรงไหนนะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ไปเลยครับลองดูเลยครับ
Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะโอ้โหกำลังคุยอย่างสนุกสนานเลยบอกว่ากว่าที่จะมาเป็นทุกวันนี้ได้คราวนี้แน่นอนเลยพอพูดถึงเอเชียไฟน์อาร์ตนะคะคุณถวัลย์อันนี้โยธการเป็นคนตั้งเลยบอกว่าเป็น top 5 ของประเทศ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นระดับต้นของประเทศนะคือศิลปินชั้นนำจะต้องมาหล่อที่นี่แล้วไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ที่สำคัญสำคัญต่างๆยกตัวอย่างอนุสาวรีย์ที่ไหนบ้างคะ
อย่างเช่นเอาใกล้ใกล้ตัวเราก็คือพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เป็นไรนะผมเองก็จะได้ ทำแต่รูปพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ่าค่ะ
นะครับทรงม้าขนาด4 เท่า
ค่ะ
ที่ทุ่งภูเขาทองวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
และที่อุทยานราชภัฏ
ค่ะ
หัวหิน นะครับอันนั้นก็ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพ
หัวหินค่ะ
ทั้งสองพระองค์
ค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและก็ที่ห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระขนาดความสูงที่32
ค่ะ ค่ะ
เมตรนะฮะปางเขาเรียกปางของฝน
ค่ะ ค่ะ
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมัยนั้นนะครับและก็ที่คลองเขื่อนเป็นรูปพระพิฆเนศขนาดความสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็30 เมตรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ของ สมาคมฉะเชิงเทรานะครับก็ใหญ่โตนะครับ คร่าวๆครับผม
ค่ะยังมีอีกเยอะเลยค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นจ่าแซมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จ่าแซมด้วย
เจ้าแซมนั้นก็ทำให้กับจังหวัดนะครับ
เชียงรายนะคะที่เชียงรายจันเหลิม
เชียงรายเขาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหน้าตานั้นเป็น ชิ้นที่ภาคภูมิใจนะครับ
นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีประติมากรรมของมูลนิธิช่างเถิดอีกนะคะที่คุณหวนอนุเคราะห์นะตั้งแต่ซีรีส์ที่1แล้วก็ซีรีส์ที่2ที่อนุเคราะห์มานะคะช่วยมาเสมอเลยนะคะคือรู้สึกว่างานอะไรก็ตามที่คุณถวัลย์นะส่วนหนึ่งที่เห็นที่เป็นเอเชียไฟอาร์ตคือการให้
เนื่องจากเราเนี่ยเป็นลูกชาวนาเป็นลูกคนจนมาก่อนเนี่ยซึ่งอยากได้แต่เราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมองกลับไปว่าเราได้เนี่ยเราจะดีใจมากเลยนะครับเขามาขอแล้วเราต้องให้ครับผม
ค่ะ
เพราะเขาจะดีใจตรงนั้นนั่นคือความสุขครับผม
ค่ะ
ครับ
อย่างเอเชียไฟอาร์ตเนี่ยนะคะมีนโยบายอะไรบ้างในการหล่อคือบอกว่าถ้าผลงานที่มาจากที่นี่จะต้องเป็นยังไง
เราให้ทุกคนคิดว่าทุกคนทำงานของตัวเอง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เรารับจ้างเราทำงานของตัวเองเธอทำขี้ผึ้งก็เธอก็ทำของเธอเอง
ค่ะ
เราหล่อแล้วก็หล่องานของเราเองนะครับ
ค่ะ
สมมุติเป็นงานของเราเองเนี่ยเราจะปราณีตแล้วเราก็จะตั้งใจทำนะครับได้สิ่งนี้แล้วเนี่ยนะครับผมให้เขาทำผมไม่ได้บังคับเขาเลยเรียกเขามาคุยแล้วก็ทำของตัวเองนะ
ค่ะ
เหมือนกับเราใช้ของเราเองนะครับสิ่งนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเสน่ห์ของอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่นี่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะขึ้นอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่ใช้คน
ถูกต้องครับ
ในขณะที่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้หลังๆนี้ก็จะใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เกือบจะทั้งนั้นแต่ที่เนี่ยยังใช้คน
เครื่องจักรเนี่ย มีไม่ถึง 10% นอกนั้นก็จะเป็นคนเราเน้นต้นแบบ
ค่ะค่ะ
ออกมาให้ดีแล้วก็เชิญเจ้าของงานหรือตัวศิลปินเองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มาประกบกับช่างเรานะฮะ
ค่ะ
ตัวต่อตัวตัวต่อตัวเลยนะครับเราเน้นงานหล่อออกมาเนี่ย
อือฮึ
95% เลย
ค่ะ
นะครับให้ดีที่สุดเลยนะครับหลังจากนั้นอีก 5% เป็นมือแล้วนะครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะลงไปดูอยากให้คุณถวัลย์ช่วยพูดถึงที่อยู่ตรงข้างหน้านิดนึงค่ะ
เป็นรูปจำลองอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดที่ลานอิสรภาพ
ค่ะ
ทั้งหมด4พระรูปเป็นพระรูปสมเด็จพระนเรศวรเพียวๆแต่3ปาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับปางนี้จะเป็นปางแรกเป็นปางเทน้ำนะครับหรือปางประกาศอิสรภาพ
อืม ค่ะ ประกาศอิสรภาพที่เราคุ้นกัน
ปางที่ 2ก็เป็นปางของอภินิหารพระแสงปืนต้น
ค่ะ
ปางที่3เป็นปางกระทำการยุทธหัตถี
ค่ะ
บนหลังช้างแต่ในที่นี้อัญเชิญลงมาจากบนหลังช้างนั่นหมายถึงความหมายได้รับชัยชนะแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็น3ปางที่
อืม
เราควรจะต้องจดจำและควรมีเอาไว้ขนาดความสูง
ค่ะ
พระแสงปืนต้น 17 เมตร 40 เซนติเมตร
ค่ะ
องค์เทน้ำ 15 เมตร 40 เซนติเมตร
ค่ะ
องค์ยุทธหัตถี 18 เมตร 40 เซนติเมตร อันนี้ จะถูกตั้งที่ลานอิสรภาพนะครับ
สุดยอดเลยค่ะเชื่อแต่หลายคนต้องสงสัยแน่ว่าเขาหลอกกันจิใหญ่ๆแบบเนี้ยเขาทำกันยังไงทำไมถึงได้แบบเวลาที่เขาทำอ่ะเขาต้องเริ่มต้นจากตรงไหนแน่นอนเลยนะคะอันนี้คือ Exclusive สุดๆเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าต้องตามอยู่ไปดูกันนะคะ Guest Star Art Show ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปที่ตรงในส่วนของขี้ผึ้งใช่ไหมคะตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าโฟมใช่ไหมคะคุณหวาน
อันนี้เป็นแม่พิมพ์ยางนะครับ
แม่พิมพ์ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะผลิตเราจะทำ หล่อด้วยขี้ผึ้งก่อนนะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับ
ค่ะ นี่คือขี้ผึ้ง
สีน้ำตาลเข้มเนี่ยนี่จะเป็นขี้ผึ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนอย่างนั้นใช่ไหมคะที่แบบว่าอยู่ในเตา
เหมือนอย่างนี้เลยครับ ครับนี่นะครับ
ถูกไหมคะ
นี่ครับ
นี่นะคะ
หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย
<laughs> สายดู
ช่างเขากำลัง หล่อขี้ผึ้งอยู่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะฮะแม่พิมพ์ยาง
อ๋อนี่เป็นแม่พิมพ์ยาง
ครับเดี๋ยวเวลาแห้งแล้วเนี่ยความหนาพอแล้วเนี่ยเขาก็จะลอกออกมานะครับ
นะคะ ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมคะที่แบบว่ามาอันที่เราจะต้องเจอ
ครับ
นะคะ
ครับเมื่อเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมา standby ไว้ในบ่อน้ำนะครับ
เนี่ยพอหลังจากเทขี้ผึ้งไปแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นยอด จากพานพุ่มเหมือนนั้นนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ อ๋อเนี่ยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนี่
นะครับ
นะคะ
ข้างในก็จะกลวง
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเรายังไม่แต่งใช่ไหมก็จะเห็นมีรอยตรงเนี้ย นะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะก็จะต้องมีพนักงานนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งแต่ละคนอันนี้แหละที่บอกว่าอันนี้ขั้นตอนสำคัญ
ครับ
ว่าจะออกมาสวยไม่สวยตรงไหนใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับผมใช่ครับ
เห็นไหมเป็นขี้ผึ้งนะคะตรงนี้เราจะเรียกว่าโซนอะไรคะ
อันนี้เป็นโซนสำหรับพนักงานที่ตกแต่งผิวขี้ผึ้งนะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งอันนี้ที่คุณไพหวันบอกว่าจะต้องให้ศิลปินเนี่ยมาประกบ
ต้องครับ
กันเพื่อจะได้ดูว่าตรงไหนต้องเติมตรงไหนต้องอะไรบ้างนะคะที่จะต้องร่วมมือกันนะคะกับเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คุณน้องคุณพี่ทั้งหลายตรงนี้นะคะ นี่ฝีมือมือแบบมือจริงๆนะนั่นทำอย่างน้องๆนี่คุณถวัลย์ต้องมาเทรนก่อนไหมคะ
ก็มีเขามีหัวหน้าแผนกคอยดูแลอยู่ตัวนี้พวกนี้ก็เป็นเก่งหมดแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ชำนาญมากแล้ว
ค่ะ นี่คือแต่งแล้ว
พร้อมที่จะ เข้ากระบวนการหล่อก็คือติดท่อสายชนวนก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตอนแรกๆถ้าเราเห็นอันอื่นเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนเจอที่เป็นส่วนเกินอยู่แต่อันนี้นี่คือแต
เรียบร้อยแล้วค่รับผม
งจนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วแบบถ้าเจอศิลปินเขาเรียกอะไรศิลปินลายเยอะอะคะ <laughs> ทำยังไงคะเพราะบางคนลาย
ก็ ใช้เวลาต้องใช้เวลาและปราณีตมาก
ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ส่วนนี้นะคะเป็นอะไรคะคุณถวัลย์
ตอนนี้เป็นส่วน รับช่วงมาจากแผนกขี้ผึ้ง
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่างานหล่อเนี่ยเสร็จแล้ว
เขาเรียกว่าเทบรอนเรียบร้อยแล้วเราเอาออกมาแล้ว
ถูกต้องครับ ครับผม
โอ้โหโยโย่ชอบอันนี้มากเลยแบบผิวเริ่มแบบ
นี่คืองานหล่อ
นี่คืองานหล่อนะคะลวดลายต่างๆนี่กว่าที่จะได้ออกมานะคะ
ที่
ยิบเลยค่ะ พระพิฆเนศนะคะคือไม่อยากไม่เท่าเกล็ดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาดูแบบว่าเกล็ดของพญานาคอะค่ะอันนี้นี่คนแบบว่าตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกคงทำไปบ่นไปอะค่ะเนี่ย
ใช่ครับที่เราข้ามมาจากขี้ผึ้งมันต้องผ่านไปขี้ผึ้งมาก่อน
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยเกล็ดต่างๆ มันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ เนี่ยแต่ละท่านที่ทำเนี่ยค่ะ ลงจากมือก่อนแล้วถึงจะใช้ไฟเผาเหรอคะ
เราเตรียมผิวงานให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเรา
อ๋อ
ให้ความร้อน
ค่ะ
การให้ความร้อนโลหะเมื่อร้อนแล้วเจอความเย็นเนี่ยเขาก็จะหดตัว
อ๋อ
ขณะที่เขาหดตัวเขาจะดูดตัวสีไปด้วยแล้วก็ออกไซด์ด้วย
อ๋อเนี่ยค่ะต่อไปนี้เราต้องเข้าใจนะคะว่าสีต่างๆนี่คือเขาไม่ได้มาทาเอานะคะ แล้วอันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยจากสีแดงๆแล้วต่อไปจะเป็นสีอะไรคะ
ตอนนี้เราวางพื้นสีดำไว้ก่อน
ค่ะ
เราต้องการให้มันเป็นสีแดงอมดำ
อ๋อเป็นแดงอมดำ
แล้ว เราก็จะตบแดงทับลงไปนะครับก็เดี๋ยวก็จะออกมาแบบค่อนข้าง
ค่ะ
แดงเข้ม
ค่ะโอ้
นี่อย่างเช่นตรงนี้
ค่ะ
นะครับตอนนี้ อ cเซสซอรี่ทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการให้เป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวผิวกายก็เป็นอีกสีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่คืองานหล่อ
งานหล่อ
ครับนี่เขาเตรียมผิวอย่างดีเลย
อันนี้
ครับ
คือก่อนที่จะไปเป็นสีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นผิวบลอนด์เพียวๆเลย
ก่อน
ครับ
สวยมากเลยค่ะดูในรายละเอียดแบบว่ายิบเลยนะคะยิบตาเลยค่ะ
โอ้คุณโย
คุณ มาดูนี่ไงคะช่างเถิดค่ะ เนี่ยค่ะเป็นประติมากรรมช่างเถิดซีรีส์ที่2นะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะคะ เตรียมในส่วนของนี้อยู่ค่ะหรอ
อยู่ในการขั้นตอนขัดแต่งผิวเก็บความเรียบร้อยอยู่ครับ
ค่ะ ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม ยังมีฐานอีกนะคะ นี่เป็นยังไงคะ โอ้โห เหมือนแบบว่ายกเวทเลย ขอบคุณค่ะ นี่เลย โอ้พระรูปถือปืนใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้เอาไว้ปิดทองครับคุณโย
ค่ะ อ๋อนี่เป็นองค์ที่จะให้คนมาปิดทองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเราจะตั้งไม่สูงนะครับ
ค่ะ
ประมาณ90เซนทุกๆคน แตะพระบาทท่านได้นะครับ
ค่ะ
ปิดทองได้ในรอบๆฐานนะครับ ชื่อผมก็ทำติดเอาไว้นะฮะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
คิงนเรศวรมหาราช
ค่ะ
วงเล็บพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสตง
ค่ะ
นี่ประกาศให้
ให้ได้รู้
ต่างชาติเขารู้ นะครับ
วันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณถวัลย์ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปกันต่อในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ บริษัทคาเทอลิอันส์ค่ะ ขอขอบคุณซีอาร์ทิสติกค่ะ ขอขอบคุณมันดาดีเฮอริเทจค่ะ ขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะ ขอขอบคุณโรงแรมอริยสมค่ะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะโรงแรมเอเชียไฟอาร์ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามได้นะคะทางช่อง 9 McotHD 30 แห่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ วันนี้เราคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เราให้ทุกคนคิดว่าทุกคนทำงานของตัวเองไม่ใช่เรารับจ้างเหมือนกับเราใช้ของเราเองนะสิ่งนี้คือสำคัญที่สุด